ถ้ามีก้อยเนื้อเขาก็ต้องแบบ สเต็กสินะ มาพ่อน้องบอล กินบักกะท่าน กับกะทันน้อย แต่ว่าไม่ได้ทำน้ำจิ้มไอ้นู้นน่ะ น้ำจิ้มอะไรน้องปุ้ยน้ำน้ำจิ้มอะไร ที่เขาใส่ข้าวคั่วอืมเป็นน้ำน้ำน่ะคุย มีเพื่อนกินน่าจะแซ่บ ถ้ายังไม่ได้ใส่กุญแจให้ใครก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่า ยังไม่อยากลุกเลย พลาด เอาใครใจดีเอามาให้ได้สามสิบเลิฟ สามสิบเลิฟก็จะลงวันนี้ไม่ไปเที่ยวไหนหรอกครับสาวบี้ สาวบี้ไม่ได้นานๆได้ไปทีนึงไปเที่ยวนะ งานมีคนมากคือกันแล้วบ่ให้กินน้ำเด้อจ้ะ เชื่อไหมเวลาพี่ไปอ่ะ แม้แต่ไปบุฟเฟ่นะ สิ่งแรกพี่วิจะไปก็คือ วิจะวิ่งไปใส่ยำได้มือนางก่อนเพื่อน เวลาไปกินบุฟเฟ่ใช่ไหมเขาจะมี พวกยำใช่ไหม พี่วิก็จะวิ่งไปหายำด้วยมือนางก่อนเอามากินก่อนจานหนึ่ง อืมอึก น้องปุ้ยน้องปุ้ย <laughs> คนมักบายหัวกลับมาแล้วไม่ได้ไปหาพ่อน้องบอลเลย กินบังฮุงบังฮุงบังฮุง ผู้ใหญ่ใจดีมากด love ให้ด้วยให้ได้สามสิบ love แล้วก็ลง สามสิบสามสิบเอ็ดนี่แหละก็เผื่อไปสักสอง love เพราะว่ามัน มันจะดุดอยู่แล้วล่ะ แต่ตอนเก็บชั่วโมงอ่ะมันจะชอบหลุดนะแต่พอเราไม่ได้เก็บชั่วโมงแล้วมันไม่หลุดเลย เมื่อก่อนอ่ะเป็นร้อย love ก็มันก็หลุดแต่ว่า ก็ได้ชั่วโมงเดียว สองบานบันก่อนก็ขึ้นไลฟ์นะขึ้นปุ๊บ เน็ตหมุนเลย ทั้งที่ว่าเน็ตก็ดีๆอยู่นะแต่ว่าหมุน ต้องได้เข้าใหม่ กินเพื่อแน่ว่าสัน <laughs> สาวแล้วอยู่บ้านกินกับข้าวกินข้าวกับกล้วยอืม แซ่บเด้อ ยายก็กินประจำแม่ก็กินประจำ เดี๋ยวจะกินมันกล้วยด้วย แต่กินบักกะทันมันก็จะมีผัดผ่านนิดนึงเนาะ แต่ต้นนี้อร่อยต้น มันมีอยู่สามต้น ต้นนี้จะอร่อยต้นนึง ต้นน้อยๆเดียวๆเนี่ยจะไม่ไม่ไม่ผ่าตัวนั้น สำลัก <coughs> ไม่ใช่สำลักถ้าเวลาเรากินไอเนี่ย ใส่กุญแจให้พี่ อำนาจ จะได้ไปหาเพื่อนๆ <coughs> อ้าวเวลากินไอเนี่ยมันมันจะ สอบลง